เสร็จแล้วค่ะ
แล้วก่อนจะม่วงเพื่อนน่ะ เจ้าภาพเลยเจ้าภาพ
4 โมงแรกก็ได้ ประมาณ4 โมงแรก
มาเรากันระยะประชิด จวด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  จวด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  เพลงสิจบอีกแล้ว แต่เพลงพอไก่จบบัดกับว่าตัวออกมาจากเต้นเด้
บอบอบอ
เพลงจิงโจ้หน่อย
มาไหว้พระไหว้พระ
ไปพาก่อนแม่
ไหว้พระไหว้พระ
เดี๋ยวเราลืมไป
เอาบอ
เออเราไปแลนเลยบอก
<laughs> ไปไหว้พระไหว้พระ
ไปพาแล้วก็แลนไปเดี๋ยวอ่ะ เขาแลนมันลูกบ้านนี่ตัว ลูกบ้านนี่เขาเน้นแลนอยู่แล้วเขาบ่เน้นยาง
เรื่องนี้เขาเน้นแลนตัว
ลูกบ้านนี่เขาบ่เน้นยางเขาเรียนแต่แลนเอา
ใครแน่เผื่อมันดีมาเนี่ย
อ่ะ
เผื่อมันอันบ่คู่ขาแมน
เพื่อนมันดีมันแลนง่ายบ่ แม่นบ่หลักจีดินแดงเด้อ
<laughs>
ว่ายังไงลูก
ทำไมครูไม่ติดขนตามาหนูรับไม่ได้
หนูไม่เลื้องเหรอลูก
เดี๋ยว
กูนอนหัวกระเตือนกูกับเป้าบ่กู
โอ้ยโส
แพ้กุ้ง กูแต่งหน้าบ่ทันได้แล้วดีตากับบ่ทันได้กรีดขนตากับบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
คนตาก็บ่ติด
ก็ได้อีหลีค่ะ
ตอนแรกว่าจะมาทาปากมาบุล่ะ แต่ว่าย่านคนตกใจนะ
อาจารย์เราจะไปนี่
ว่าสิไปงานมืออื่นเพิ่นสิมาแวะเล่น
มาค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ค่ะพ่อ หนึ่งสอง โอเคค่ะ
เอาแม่จวดจวดแม่จวด หนึ่งสองสาม บ้านแมวบุญใหญ่อยู่บ้านเฮาแฟนคลับ
อุ๊ยว่าจับ โอเคค่ะ
พนมมือไหว้ เอาไปทางไหนไปทางไหน
ไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหน ไปทางไหน เอา
รับผ่าน
ไปปวดปวดท้องแห้ง สองมือเหรอ ผู้ฟังลำเพลินละสวรรค์หัวใจ งานนี้มีแต่แลนกับแลน
ขอนอน ไปจวดลูกจวด เนี่ยไปไหน เบื้องหลังการเก็บให้โดลิกลูกไปอ่ะ
บ่มีไฮดรอลิกจ้ะ
เออ
ขึ้นเอง
ไม่มีแนวงอยก็ปีนไปเลยสิคะ
ข้ามขอฟ้ามา
ไม่มีแนวงอยแล้วก็ปีนไปเลย
ที่สุด
ท่านมันเนี่ย
เปิดคนพร้อม
ยืมผมใหญ่ ยืมผมใหญ่เลย เพิ่นน่ะยิ้มน้อยๆยิ้มน้อยๆกี่ดื้อกี่ดื้อ
บ่เห็นอัปสราแอนดากซ้ำ
เอออัปสราไปใส่จบแล้ว
ไปแล้ว จบแล้ว
แล้วเราค่ะรับพรอยู่ เขาก็เลยบ่ได้เห็นอัปสราแอนน่ะ
บ่เห็นอัปสราแอนดากซ้ำ
กระทันอยู่เด้อล่ะ
กระทันเสมออยู่แล้วต้องเปย์อยู่แล้ว เมื่อวานฉันกระทันตลอดท่านแบบวุฒิเสมอ
แต่ว่ากระทันตลอด
เขาเปย์อยู่แล้วบ้านเนี่ย
เพราะว่าโรงเรียนเรามันเป๊ะอยู่แล้ว
วุดวิด
มันเปย์อยู่แล้วเรื่องดับไฟเรื่องไฟใหม่
แม่นเรื่องอ่านเอาน้ำสาดจั่งซี้น่ะ
เวลาหลายๆก็บ่ออก
เรื่องอ่านเอาน้ำสาดเอาไฟจูดดากจั่งซี้นะ
สุด
ควันแบบ
แม่จะเป็นยางออกมา
แม่น
คือคันมายืนถ่ายบ่แม่นรถบ่แม่นลูกบ้านเฮาบ่แม่นโรงเรียนเรา
ไงกลุ่มเลยเดะ
นิด นิดรถเลย
สวัสดีจ้า
ไปขอบอกจังหน่อยเด้อลูกไป
หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง
ไปขอบอกจังหน่อย
มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า
จักหน่อยจักหน่อยบ่หลาย
จักหน่อยบ่หลาย
แต่กี้
ขอบอกจังหน่อย
เอาบอกซ่องหน่อยเดียวบ่หลาย
หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว
3นาทีครึ่งน่ะ
3 นาที
รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามร้านอาหาร
ครูเอกำกับครูปอเนี่ย
ครูเอกับครูปอเนี่ย
หนูบ่รู้ว่าอนาคต
ครูเอกำกับครูปอเนี่ย
หล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า
เอจากการครูปอเนี่ย
เออ
อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่
ผมทรงนี้ก็คือ ประจำตัวไปแล้วเด้
แม่งจีนุ่นน่ะ
และแล้วมื้อหนึ่ง
ผมส่งเขา
หนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ
อันคน เขาแม่งจีนุ่น ครับ
พ่อโจเลย
เต้น
เฮิ
ถามหนู
ได้ดอกไปที่ไหน
บเฮิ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 บ
ว่า อีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้
นี่ยังก็ลูก
เห็นสร้างอยู่ปั๊มน้ำมัน
เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
สร้างในตำนาน
พ่อโจ
ไปเห็นสั่ง
พ่อหัวหน้าวง
บ่ปานใดดอก
ก็เลยตอบว่า
แม่หน่อยมาตัวข่อยพร้อม
ให้หนูไปหาอยู่หลังเวที
ว่า
ข่อยอยู่ในเซเว่นหมอนอิงแม่เห็นสร้างกับผลไม้
หนูกับแม่ ก็ไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน
ยัง ให้สร้าง
ไปเห็นสั่ง
ให้สร้างกับผลไม้เพิ่นว่า
ผ่านไปได้ชั่วโมงหนึ่ง
แล้วก็บ่เจอข่อยพร้อมกับปล่อยให้ข่อยงงอยู่จั่งซั้น
หล้าก็ขอขอบพระคุณ
เออ
จนข่อยมาเห็นชมพู่
พ่อแม่ FC ทุกคน
กับ
เลยว่าเอ้ามา
เด้อจ้า
สร้าง
กับใครนี่ไงคะแล้วก็ซีไปใส่
ที่สู้มานำหล้าบ่ว่าหล้าสิหาจั่งใดก็ตาม
ว่าพี่สั่งแต่บ่ทันได้มีพี่สั่งเด้
บ่แม่
รถคันนี้มันคุ้นๆนะ
FC คอยเป็นกำลังใจ
เออเออ
คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่
มากับพี่ช้างเหรอ ใช่ค่ะมากับพี่ช้างเหรอค่ะ
คอยอยู่ข้างๆหล้าตลอด
หันไปหาแม่หน่อย
ขอบคุณหลายหลายจ้า
ตั้งที่เจ้าว่า กูก็คิดตั้งโดนคิดก็บ่ตกติ
แมน แมนแม่เห็นสั่งจักรพันธ์กับชมพู่
สรุปแล้วก็เลยเห็นสร้างกับผลไม้
สร้างกับส้มผู้
ปีหน้าซุ่มเฮาก็เล่นตลกให้มันเบิดจ้า
ตลกตลกเอาลงเบิดเลย
เออตลกเอาลงเบิดบ่ต้องจ้างแล้ว
ต้องจ้าง
จ้างซุ่มเฮาไปเล่นแทนบ่ต้อง
หมอลำนี่ซับกันเจละคนสองคนพอแล้ว
อย่าไปคิดหลาย
วัดศิวดลวันจันทร์ ไปนิพนธ์วันอังคาร
นี่เปะ
แม่
ไปนิรุพลอุ๋งอิ๋งวันอังคาร
วันอังคาร
คู่กันเลย แม่หน่อยพ่อเอก
แก้มสกาวเดือนวันพุธ พ่อเอกแม่หน่อยวันพฤหัส
นี่
จวดเนาะ
วันอาทิตย์พ่อโจ
เออเลิศ
ก็สิจวดคักเนาะ
เอ้าตลกเขาเปลี่ยนชุดเลย ว่ามีซ้ำเลยเพราะว่าเขาจำก็ได้ว่าเขาเล่นอย่างไร
แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยเอาเก้าอี้ไปนั่งแล้วก็
แล้วก็เป็นตัวเรานี่แหละ
นั่งโบทอกโชว์ไปก็ยังฟิลแบบพญานนท์
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันที่ 3ที่ไหนจะสนุก คนในกลุ่มเยอะไหม เยอะอยู่จ้าวันนั้น ใช่ไหมติดอยู่
เอาของคือบอกก่อน
เอาบล็อกรัดมาเนี่ย
มาแล้วจ้าพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นะคะอย่าลืมเด้อบัตรกุ้มปิดไปเอาบุญบ้านน้องอุ๋งอิ๋งน้ำกัน
แม่จ้า
ไปเอาบุญที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งน้ำกันนะคะมื้ออื่นนะครับ มีจักหมื่นจักหมื่นจักบาทแน่ก่อน
สามมือ สามมือ 11 12 13 333 บาท
333 11 12 13
แม่จ้า แม่
เริ่มมื้อนี้นี่มื้อนี้
เริ่มมื้อนี้ไหม
มื้อนี้ก็มีกลุ่มปิดแล้ว
แม่ มื้อนี้ก็มีกลุ่มปิดจ้าพี่น้อง
ในกลุ่มปิดกันนะคะไปเอาบุญบ้านน้องอุ๋งอิ๋งน้ำกันค่ะพี่น้อง
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ